สสแล้วจริงๆแล้วเวลาที่บอกเขาเขาตั้งใจจะล้มล้างแต่ใช้คำว่าปฏิรูปมีคนอยู่เบื้องหลังเขาถูกล้างสมองอันนี้คือเชื่อโดยที่มีหลักฐานแล้วก็เชื่อจริงๆหาตัวคนได้หาเอกสารเจออะไรอย่างนี้เลยป่ะคะ
คือมันก็พูดไม่ได้ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีหน้าที่ไปติดตามขนาดนั้นแต่ผมก็วิเคราะห์จากการติดตาม การเคลื่อนไหวทางสังคมมาโดยตลอดโดยเฉพาะการมาของโซเชียลมีเดียเนี่ยมันก็ทำให้เกิดการส่งต่อข้อมูล จับจ้วงบิดเบือนเนี่ยเยอะมากนะครับและเด็กรุ่นใหม่บางคนก็ไม่มีภูมิต้านทานไม่มีวุฒิภาวะไม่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 มีประสบการณ์ไปดูเรื่องนี้ก็เกิดความเชื่อขึ้นมาส่วนหนึ่งก็เป็นกระแสที่มีคนกลุ่มหนึ่งพยายามทำบวกกับตอนหลังก็มีนักเคลื่อนไหวมี เอ็น จี โอ ซึ่งก็บางคนก็บอกรับเงินมาจากต่างประเทศด้วยนะครับที่อาจจะไม่ประสงค์ดีกับการเมืองในประเทศเรา ใช่ครับเพราะก็เกิดขึ้นที่ฮ่องกงมาแล้วที่เกิดความวุ่นวายก็มาเคลื่อนต่อที่เมืองไทย แล้วมี เอ็น จี โอ มีการกลุ่มทุนเข้ามาสนับสนุนสุดท้ายมีนักการเมืองบางกลุ่มเข้าไปรวมอีกใช้เรื่องนี้มาเคลื่อนไหวทางการเมือง อย่างที่เราทราบนะครับ ถ้าไม่ผมสู้ในสภาผมก็จะไปสู้ในท้องถนนใครพูดพวกเราก็รู้อยู่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อสิ่งต่างๆเหล่านี้มารวมกันเนี่ยมันก็เกิดเป็นขบวนการเคลื่อนไหวในปัจจุบัน แต่ก็ต้องยอมรับครับว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่ในสังคมไทยมันเคยเกิดมาในอดีตแล้วแต่เราก็พยายามพูดคุยกันแล้วก็หาทางออกด้วยกันมาซึ่งผมเชื่อว่าสุดท้ายเนี่ยวันนี้ ถ้า ผู้ชุมนุมหรือว่ากลุ่มต่างๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในคณะกรรมการสมานฉันท์นะฮะ มาเจรจามาหาทางออกร่วมกันผมว่า มันมันน่าจะมีทางออกที่เราสามารถอยู่ร่วมกันได้นะครับ
เรื่องขอประเด็นนี้นิดเดียวในทีวีเดี๋ยวจะได้ปิดท้ายกันอีกคนละรอบประเด็นนี้คุณจะตอบว่าไงคะ
เรื่องล้มล้างเนี่ยนะครับผมยืนยันนะครับประชาชนมีแค่มือเปล่าในประวัติศาสตร์ตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้ามา จะล้มล้างเนี่ยนะครับหนึ่งต้องมีอาวุธครับไม่มีใครมีอาวุธครับประเทศนี้นอกจากทหารนะครับล้มล้างการปกครองถ้าทำได้มีแค่ทหารเท่านั้นครับยืนยันนะครับประชาชนมือเปล่าครับจะเอาอะไรไปสู้ครับ
คุณเป็นเครื่องมือต่างชาติหรือว่ากลุ่มการเมืองบางกลุ่มไหมคะ
นี่ผมแจ้งเลขบัญชีได้ไหมครับ เอาจริงๆคือก็เนี่ย
อ่ะ อ่ะ
คือมันไม่มีครับ ทุกวันนี้ผมผมไปผมไปก็ผมก็เติมน้ำมันรถผมเอง
อืม
นะครับแล้วจะจะมาอ้างว่ารับเงินต่างชาติหรือไม่คือมันมีกระบวนการ ไอ โอ ที่บอกเห็นมีเอารูปฝรั่งคนหนึ่งไปลงซึ่งฝรั่งคนนั้นเนี่ยเป็นรู้จักกันครับเอเลียฟอฟี่พูดไทยชัดมากนะครับเป็นคนภูเก็ตนะครับ เป็นการทำแบบ ไอ โอ ครับเป็นการปฏิบัติการจิตวิทยาครับ
แล้วกลุ่มการเมืองล่ะ
กลุ่มการเมืองณวันนี้ผมอันอันอื่นผมไม่ทราบแต่สำหรับผมไม่มีครับยืนยัน
อืม
ไม่ไม่มีใครให้เงินจริงๆ
เอาอย่างนี้นะคะคือถ้าให้ท่านละได้สั้นๆโปรดิวเซอร์ขันขันเวลาได้เลยนะคะให้ท่านละสั้นๆในในของทีวี อยากจะบอกอะไรกับทางกลุ่มผู้ชุมนุมในส่วนนี้ก่อนเดี๋ยวเราคุยกันต่ออีกนิดหน่อยในออนไลน์เชิญค่ะ
คือวันนี้ผม ไม่ได้ห่วงเรื่องข้อเสนอนี้ว่าจะสำเร็จไม่สำเร็จนะ แต่ห่วงว่าวันนี้การเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยมันทำให้เกิดความรู้สึกเขาเรียก ความแตกแยกในสังคมไทย แล้วก็มีความวุ่นวายในบ้านเมืองเนี่ย ซึ่งมันก็จะส่งผลกระทบตามมาที่เศรษฐกิจด้วย
อืม
สังคมด้วยวันนี้ครอบครัวหลายครอบครัวก็พ่อแม่ทะเลาะกับลูกอะไรเงี้ยนะความสุขในสังคมก็จะหายไป เศรษฐกิจก็จะไม่ดีนะเพราะจากการชุมนุมประท้วงเนี่ยนักลงทุนนักท่องเที่ยวที่จะเกิดจะมาในอนาคตก็จะหายไปอีก
อืม
แล้วสุดท้ายเนี่ย คนที่ลำบากสุดก็คือคนไทยทุกคน
อ่า
จึงอยากให้รีบหาทางออกด้วยการให้เรื่องต่างนี้มันยุติให้เร็วที่สุด
อ่าเดี๋ยวเราต่อในอะไรนิดหน่อยนะคะขอปิดท้ายไม่เกินสามสิบวิค่ะ
ครับ เอ่อถ้าพูดเรื่องเศรษฐกิจถดถอยลดลงเนี่ยผมว่าตั้งแต่ปีห้าเจ็ดมาเนี่ย จี ดี พี ไม่ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วม็อบไม่ได้มีตั้งแต่ปีห้าเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นจะมาโทษม็อบว่าเป็นตัวการทำให้เศรษฐกิจถดถอยเนี่ย ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่แน่นอนนะครับแล้วผมคิดว่าการมีม็อบเนี่ยทำให้เกิดการใช้จ่ายมากกว่า ครับ